สวัสดีจ้า วันนี้น้องมดจะพาไปกินก๋วยจั๊บเมืองเก่ากุมภาวา ก่อนสิไปฮอดเดี๋ยวแวะซื้อของแป๊บหนึ่ง
อิหยังคือสิหยังมาบ่มีบ่
บ่มีบ่ ซื้อหัวแก๊สก่อนว่าซั่นเพิ่นว่า เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทางกุมภาวานะจ๊ะ เพราะว่าเมืองเก่า เอ่อเส้นวัดจอมศรีจ้านี่ รออยู่ในรถ
อืม
นี่
ไปติดสองร้อยหนึ่ง
ตลาดเมืองเก่าจ้า
น้องมันมีเท่านั้นนี่เจ้าห้าร้อย
เส้น
ฮะ
เส้นไปร้านก๋วยจั๊บ
นี่เท่าไหร่
รออยู่ในรถ
อืม
ร้านค้า ร้านขาย
นั่งว่าเงิน
เต็มเลย
ภาพจังกันคือออกมันอยู่ในหันมันติดรถออกมาง่าย น้ำมันนี่ก็เป็นพันเลย
เอามาฮอดร้านแล้วจ้ะ แต่ว่า หม้องหน้าข้างหน้ามันน่ะ มันไกล มัน มันบ่มีหม้องจอดหลาย เราก็ต้องย่างซ้อนท้ายกันไป ย่างซ้อนท้าย อู้ ดอกไม้คืองามแท้ คนหลายหลายพี่น้อง ร้านดัง แล้วก็แซ่บในกุมภาวา สิพาเดินไปกิน โอ้ คนเต็มเลยคุณ คนเยอะเลย พุ่นน่ะ รถจอดเต็มอยู่ อืม เออ ค่ะ
เอาไปสั่ง
ระหว่างรอ
คนหลายได้กินง่ายบ่บุ คิวต่อไปนี่แหละ
จ้ะชมบรรยากาศไปด้วย
ก็เท่านั้นล่ะ
ชมนก ต้นมะขามเทศประมาณ มาแล้วจ้า มาแล้ว
เติมน้ำอยู่เจ้าน้ำหลาย
ฉันทันทัน
อย่าลืมใส่ถุงน้ำนั่นล่ะถุงหนึ่ง
มาแล้วจ้า ก๋วยจั๊บ มาปรุงแต่ยาย
ใส่เลยแหมน้ำตาลกับบักพริกเลยแหม
ใส่น้ำตาลกับบักพริก
เป็นโตะดิ
เสร็จแล้ว
เป็นโตะอันบ่
อืม อือหือ
เอ้อ น้ำคาแข้วกู
อยู่น้ำมันข้าวเขียววางเลย
ซดแต่น้ำเนาะ
อือหือ ห้าห้า
ได้กินน้อยๆนี่
อื้อหือหอม
แต่เรานั่งท่าเนี่ยเรากินก็อิ่มเดะเนาะว่าบ่ แต่เราท่าพู้น
คนมันหลายแล้วต้องท่าโดน
ขายดิบขายดี
หมูนิ่มๆ ไข่นิ่มๆ ร้อน หมดแล้วบัด
มันบ่ล้มดอกข่อยหมาย่างเฉยๆ
หือ โอ้ย มาได้สิไปติดตมกับเจ้าก็ได้ มันก็ใช้วิชาตัวเบามันเนาะ มันบ่ให้มาเลี้ยงอะนะ มันค่อยบ่มีรอยควายกินผักบุ้ง